คุณผู้ชมครับทางปตท.ฝากขอขอบคุณประเทศไทยนะครับที่ทำให้โครงการ PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้องสำเร็จตามเป้าหมายอย่างรวดเร็วกับปรากฏการณ์เดินวิ่ง หกแสน กิโลเมตรครับ เพียง หก วันเท่านั้นนะครับสามารถช่วยน้องๆที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษากว่า หกหมื่น คนกลับโรงเรียนอีกครั้งในภาคเรียนของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ได้เปิดกิจกรรม PTT Virtual Run อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และจากความตั้งใจของทุกคนจึงเป็นแรงบันดาลใจให้ปตท.เนี่ยมุ่งมั่นเดินหน้าต่อกับกิจกรรม PTT Virtual Run เพื่อลดช่องว่างทางการศึกษาต่อไป ขอเชิญชวนนะครับประชาชนเข้าร่วมภารกิจสะสมระยะเดินวิ่งต่อลมหายใจเพื่อน้องกันอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันจัดตั้งกองทุนช่วยเด็กและเยาวชนอีกกลุ่มที่จำเป็นที่จะต้องออกจากระบบการศึกษาแบบฉุกเฉิน และผู้เข้าร่วมทุกคนยังสามารถลุ้นรับของที่ระลึกได้จนถึง สามสิบ มิถุนายนศกนี้ รายละเอียดกิจกรรมจะประกาศให้ทราบต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมาทางปตท.ได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระภาครัฐจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และจัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันขึ้นในปี หกสี่ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่ระบบสาธารณสุขในการรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดอย่างไรก็ดีครับโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทำให้รายได้ของหลายครัวเรือนลดลงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เด็กนักเรียนจำนวนมากมีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาปตท.จึงจัดตั้งโครงการลมหายใจเพื่อน้องขึ้นมานะครับตั้งเป้าหมายมอบทุนการศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศให้แก่น้องๆเยาวชนจากครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า จำนวนกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ ปตท.เชื่อมั่นครับว่าหากเยาวชนได้รับโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพจะเป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคานะคะเบนซินโซ